สวัสดีครับ ในส่วนของภาวะตลาดหุ้นไทยในเดือนธันวาคมปี 2565 นะครับ ก็ได้ปรับเพิ่มขึ้น 2% นะครับ จากเดือนก่อนหน้านะครับ ส่งผลให้ทั้งปีนะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยปิดที่ 1,668.66 จุดนะครับใกล้เคียงกับ ต้นปีนะครับ แม้ว่าในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ตลาดจะค่อนข้างผันผวนนะครับ จากการที่ เฟดนะครับ หรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็รวมถึงสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนนะครับ ที่ส่งผลให้ เงินเฟ้อนะครับ แล้วก็ราคาน้ำมันเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ในช่วง ปลายปีนะครับ การท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวได้เริ่มกลับเข้ามานะครับ ส่งผลให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยค่อนข้างโตดี แล้วก็ดัชนีเนี่ยก็กลับมาปิดใกล้เคียงกับช่วงต้นปีนะครับ สินทรัพย์นะครับที่ perform ค่อนข้างดีนะครับ ก็ได้แก่ sector ด้านบริการนะครับ ด้านเทคโนโลยีนะครับ ด้านทรัพยากรนะครับ แล้วก็ด้านอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างนะครับ ในปี 2565 นะครับ นักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็ซื้อสุทธิรวมนะครับเกือบ 200,000 ล้านบาทนะครับ อันนี้ก็สูงสุดนะครับตั้งแต่ปี 2535 เป็นต้นมานะครับ ก็ส่งผลให้ดัชนีเนี่ยของเราเนี่ย perform ดีกว่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็ส่งผลให้ ค่าเงินบาทแข็งด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสรุปนะครับภาวะหุ้นไทยปี 2515 ครับ เดือนธันวาคมครับ